ใบยอสวยๆครับวันนี้ เราจะ เอาไปแกงปลาดุกครับ ได้แล้วครับ ยอดใบยอสวยๆครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องกิจกรรมหลังบ้านของเราจะมาทำเมนู แกงปลาดุกย่างใส่ใบยอครับ วัตถุดิบของเราหลักๆก็มี ปลาดุกย่างครับ ใบยอพริกแกงแล้วก็กะทิครับวันนี้เราจะใช้เป็นกะทิสำเร็จรูป เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ ได้แล้วครับปลาดุกย่างหนึ่งตัวครับหั่นเป็นชิ้นๆ ครับใบยอของเราก็จะฉีกประมาณนี้ครับเอาก้านออกแล้วก็ฉีกเป็นใบๆเล็กๆนี้ครับ เดี๋ยวเราไปแกงกันครับ พริกแกงเผ็ดของเราครึ่งขีดครับลงไปเลย เราใช้ปลาแค่ตัวเดียวครับ ผัดไฟอ่อนๆครับ ไฟแรงเดี๋ยวไหม้นะครับ เราจะเอาพริกผัดให้หอมก่อนครับ ช่วงนี้เราก็จะเติมหัวกะทิไปนิดนึงครับ ขั้นตอนการเร่งให้กะทิเราแตกมันเร็วครับ ได้แล้วครับพริกของเรา แตกมันเป็นที่เรียบร้อย มันแตกมันเพราะเราเอาน้ำมันไปผัดครับ ปลาดุกย่างของเราครับหนึ่งตัวหั่นเป็นชิ้นๆใส่ไปเลยครับ เติมน้ำเปล่าไปหน่อยครับ พยายามอย่าคนแรงครับเดี๋ยวปลาดุกของเราจะเละครับปลาดุกของเราเป็นปลาย่างครับ ได้ประมาณนี้ครับ เราใส่กะทินิดเดียวครับ ช่วงนี้เราใส่ใบยอของเราไปได้เลยครับ ช่วงนี้ก็รอให้ใบยอสุกครับ น้ำจะแห้งไปนิดเติมน้ำนิดนึงครับ น่ากินมากเลยครับแกงปลาดุกย่างใส่ใบยอของเรา เดี๋ยวเราลองชิมดูหน่อยครับว่าขาดเหลืออะไร เติมหวานน้อยนิดนึง ความเค็มได้แล้วครับ สงสัยจะได้จากพริกแกง น้ำตาลทรายครับ ตอนนี้เราใช้น้ำตาลทรายเลยครับ ลองชิมรสนิดนึงครับ อือหือ ใช้ได้แล้วครับ แกงปลาดุกย่างใส่ใบยอของเราเสร็จแล้วครับ แกงปลาดุกย่างใส่ใบยอของเราพร้อมรับประทานแล้วครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญอีกแล้วครับคือขั้นตอนการชิมครับ นี่ครับก่อนอื่นเราก็ต้องตักใบยอก่อนเลยครับ อืม ข้าวติดช้อน ใบยอครับใบยอ มันๆครับ เดี๋ยวปลาดุกนิดนึงครับนี่ ขั้นตอนการชิม ชิมกับข้าวสวยร้อนๆครับ อืม อร่อยมากครับ ปลาดุกย่างก็จะมีความหอมของเขาครับเป็นหอมสมุนไพรที่เขายัดไส้ปลามาตอนย่าง กลิ่นนั้นก็จะมาอยู่ในแกงของเราด้วยครับ ใช้ได้เลยครับเมนูนี้ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปทำปลาดุกให้ยุ่งยาก เอาปลาดุกย่างมาแกงเลยครับง่ายๆอร่อยครับ ขอจบคลิป แกงปลาดุกย่างใส่ใบยอไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ